ว้าย บ่อยากสิเว้า พุ้น แนวกิน ไก่ ไก่ แคบหมู ข้าวเหนียว โอ้ย บักเขือ ผัก บักแตงโม บักแตงโม ผัก อุ้ย บักมะระกับผักเด้อนี่ แจ่วทรงเครื่อง อู้ my god ว้าย พี่น้อง ลองซิมแจ่วเบิ่งเด้อ พี่น้องเอ้ย หมักมะระ โอ้ย เทพเจ้า เทพเจ้า จั่งซี้ ไก่ ไก่ พี่น้อง ไก่ ไต ไต ไตมัน คือแซ่บแต่ว่า พี่น้อง พี่น้องเอ้ย มาเด้อกินข้าว ผู้ใดอยู่แถวนี้ ผักนะพี่น้อง ผัก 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 มันแซ่บหลาย กระโดดหนี สงสัยบักแตงโมมันบ่ทันตาย ตายบ่ มึงตายในท้องกูนี่ พี่น้องเอ้ย รวยเขายังว่าพี่น้อง ทุกข์เขาว่าหมาตัวหนึ่ง พี่น้องเอ้ย บ่อยากเว้า มะเขือ แซ่บ แซ่บอยู่พี่น้อง พอได้กิน พี่น้องเอ้ย เบิ่งข้อยกินผักก่อน มันจะเต้นหนีจากปากกูเลยดีหลายเนาะพี่น้องเนาะ แคบหมู มันคือหยาบแท้ หนังงัวบ่พี่น้อง สุดยอด สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย บ่อยากเว้า